สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาพวกเฮาทุกคนมาจังหวัดเชียงใหม่ครับผม จุดหมายปลายทางของเฮาอยู่ที่บ้านแม่คำปองครับผม การมาบ้านแม่คำปองในเส้นทางที่สะดวกสบายที่สุดเลยคือ ใช้เส้นทางของเชียงใหม่แม่ออนครับ ตรงขึ้นมาอย่างเดียวเลยครับ ระยะทางประมาณ สามสิบ กิโลโดยประมาณนะครับก็สิถึงบ้านแม่คำปอง ที่จริงแม่คำปองนี่มีคนรีวิวไว้ทุกซอกทุกมุมหมดแล้วครับ บ่มีผู้ใดบ่รู้จักแม่คำปองครับ ทุกซอกทุกมุมได้รับการรีวิวไปหมดแล้ว แต่ด้วยความที่ เฮามาเห็นแล้วเฮาก็ประทับใจคือกัน ก็เลยอยากเอาความรู้สึกของความประทับใจในแบบที่เฮาเป็น ให้กับทุกคนได้รับรู้รับทราบนำกันนะครับ เฮามาไปนำกันครับ แม่คำปอง อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับผม ฮอดแม่คำปองแล้วครับ แม่คำปองเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ หมู่บ้านน้อยๆ ที่สิตั้งอยู่ข้างลำธารนะครับ ข้างลำน้ำ เรียงรายโตกันขึ้นไปบนยอดเขานะครับ อยู่สองข้างลำน้ำนะครับ ถนนก็สิแคบจักหน่อยนะครับ นักท่องเที่ยวนักเดินทางทุกคนที่ผ่านมา ต้องมีน้ำใจต่อกันอย่างหลายเลยนะครับ เพราะว่าถนนคับแคบ แล้วก็ ผู้คนค่อนข้างพลุกพล่านนะครับ แต่ก็บ่ค่อยมีอุบัติเหตุหรอกครับ เพราะว่านักเดินทางพวกเฮาทุกคน ต่างมีน้ำใจครับ ออกจากบ้านมาพกพาน้ำใจมาอย่างเต็มเปี่ยมนะครับ อุบัติเหตุนี่น้อยมากนะครับ ก็สิเรียงรายกันขึ้นไปบนเนินเขาแบบที่เฮาเห็นนี่แหละครับผม สวยงามบรรยากาศร่มรื่น ต้องยอมรับเลยครับว่า มายามใดแห่งเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีของแม่คำปองครับ คือความอุดมสมบูรณ์ของป่าเขาครับ เพิ่นสามารถรักษาอนุรักษ์ป่าไว้ได้อย่างอุดมสมบูรณ์ ขณะเดียวกันชุมชนเพิ่นก็รักษาความเป็นวิถีชุมชนของเพิ่นได้อย่างดีเยี่ยมเลย อันนี้ต้องชื่นชมแม่คำปองเลยครับ พวกเฮาผู้ใดกายมาทางเชียงใหม่นะครับ แวะมาพักที่แม่คำปองสิบ่ผิดหวังครับ แต่คนอยากหลายในจักหน่อยเด้อครับเด้อ ถ้าเป็นคนเบื่อหน่ายคน กะอยู่หม่องนี้บ่แม่นครับ แต่ถ้าคิดว่าเฮามา ม่วนๆกันจากหลากหลายทั่วทีปทั่วแดนมาโฮมกันอยู่หม่องนี้หม่องนี้เหมาะเลยครับผม น่ามามากเลยครับผม เดี๋ยวเฮาตามไปเบิ่งนำกันครับผม หม่องที่เฮาสิพาทุกคนไปพักมื้อแลงนี้นะครับ คือระเบียงวิวแม่คำปองครับ ซึ่งอยู่จุดสูงสุดของหมู่บ้านแม่คำปองครับก็ไต่เขาขึ้นไปเรื่อยๆนี่แหละครับ เพราะนั้นตอนนี้ก็เลยยังสิบ่พาทุกคนแวะหม่องใดนะครับ เดี๋ยวเฮาเข้าที่พักเรียบร้อยนะครับ สิพาทุกคนกลับลงมาเลาะหมู่บ้านแม่คำปองครับว่าเพิ่นมีอีหยังน่าสนใจแน่ คนสมาพากันมาเที่ยวแม่คำปองคักแท้นะครับ แม่คำปองบ่เคยหลับไหลบ่ว่าฤดูใดนะครับ เป็นฤดูฝนฤดูร้อนฤดูหนาว ทุกคนก็ต่างมาแวะหาแม่คำปอง เดี๋ยวมื้อนี้หลังจากเข้าที่พักแล้ว สิพาพวกเราทุกคนลงมาเลาะอีกเทื่อหนึ่งครับผม เป็นตะงึดหลายครับ ปีนี้จักเป็นแนวใดครับ มื้อนี้วันที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้วครับ มันน่าสิเป็นหน้าหนาวครับ แต่พอเฮามาฮอดที่พักครับ ระเบียงวิวแม่คำปองครับ ฝนตกลงมาอย่างหนักเลยแม่ครับผม ต้องได้หลบฝนก่อนครับผม ตอนนี้กำลังตกลงมาอย่างหนักเลยครับ ระเบียงวิวแม่คำปองเป็นคาเฟ่โฮมสเตย์ที่อยู่จุดสูงสุดเลยของหมู่บ้านนะครับ สามารถเหลียวลงไปเบิ่งหมู่บ้าน เห็นหมดทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ ก็เลยเป็นจุดที่ทุกคนที่มาแม่คำปองก็ต้องมาเช็คอินครับ ถ้าบ่สามารถจองที่พักได้ทัน เพิ่นก็สิมาเที่ยวคาเฟ่เพื่อมาเช็คอินหมู่บ้านแม่คำปองอยู่หม่องนี้ครับผม วิวสวยสดงดงามมาก เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งห้องพักเฮาครับเฮาโชคดีมากเลยนะครับ ที่เจ้าของเพิ่นใจดีใจดี ที่จริงเฮาจองห้องนี้บ่ทันครับ เป็นห้อง Family Room หนาวได้ครับผม ฝนมันตกหนาวครับ พี่สาวมาฮอดแล้วพากันนอนห่มผ้าอุจุเลยหนาวหลายครับ เป็นห้อง Family Room ห้องบักใหญ่นะครับ ทุกห้องอยู่นี่นะครับ สามารถมองออกไปเห็นหมู่บ้านแม่คำปองได้ทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ เพิ่นคิดราคาเป็นคนนะครับ คนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับ ชั้นที่เฮาอยู่ครับ ถ้าเป็นชั้นข้างบนเฮาขึ้นไปเนี่ยเพิ่นคิดคนละแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่เป็นสภาพห้องนะครับ ที่จริงเฮาจองห้องมาตั้งแต่เดือนกันยายนนะครับ แต่เฮาก็จองบ่ทันนะครับ แต่ว่าโชคดีว่าคนที่เพิ่นจองห้องนี้เพิ่นแคนเซิล เจ้าของ โฮมสเตย์เพิ่นก็โทรไปบอกเฮาบอกว่ามีคนแคนเซิลให้เฮามาพักห้องนี้ได้นะครับ ขอบคุณเพิ่นหลายๆครับผม ขอบคุณระเบียงวิวหลายๆ เฮาเลยได้ห้องที่ดีมากๆเลยนะครับ ทุกห้องมองเห็น แม่คำปองได้คือกันทั้งหมู่บ้านทุกห้องเลยนะครับ ของระเบียงวิวครับผม ทุกห้องมีห้องน้ำในโตนะครับ แอบ เป็นห้องน้ำสไตล์ลอฟครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้พร้อมนะครับ ตกแต่งง่ายๆในสไตล์ลอฟนะครับ ถือว่าโอเคทีเดียวสำหรับราคานี้นะครับ หัวละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ เพิ่นคิดต่อหัวต่อคนนะครับ รวมอาหารเช้าครับ ราคานี้ครับผม น่าพักมากๆเลยครับผม ระเบียงวิวแม่คำปองเด้อครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ พอดีที่ระเบียงวิวเนี่ยเพิ่นเป็นคาเฟ่ที่บ่มีอาหารขายนะครับ เฮาก็เลยพากันมากินข้าวเที่ยง อยู่ที่บ้านอิงดาวที่อยู่ติดกันกับระเบียงวิวแม่คำปองนะครับ วิวเดียวกันอยู่ติดกันนะครับ อยู่นี่เพิ่นสิมีเป็นเทิงคาเฟ่เป็นเทิงร้านอาหารนะครับ เฮาเลยแวะออกมากินข้าว แล้วก็สิพาทุกคน ชมบรรยากาศแม่คำปองไปนำกันครับผม ขอบคุณครับบางเลยลูก กินข้าวอิ่มแล้วก็สิพาทุกคนลงไปกลางหมู่บ้านนะครับ นั่งรถสองแถวสีเหลืองๆเลยครับ ลงมาจากระเบียงวิวนะครับ ลงมาที่ใจกลางหมู่บ้านซึ่งเพิ่นเป็นถนนคนเดินนะครับ อยู่ที่หมู่บ้านแม่คำปองเนี่ยครับสิมีรถสองแถวแล่น ในระหว่างหมู่บ้านคันสีเหลืองที่เราเห็น แล้วก็ สองแถวที่แล่นเข้าเชียงใหม่แน่ แล่นไปแหล่งท่องเที่ยวต่างๆแน่นะครับ สะดวกสบายมากนะครับ แม่คำปองครับ ถามที่พักหรือโฮมสเตย์เฮาได้เลย เฮาอยากไปไสครับผม สิมีรถสองแถวแล่นไปหมด หรือเฮาอยากขึ้นไปข้างบนสุดพู้นครับ ขึ้นไปที่น้ำตกแม่คำปองนะครับ หรือสิเลยไป รอยต่อระหว่างจังหวัดลำปางกับจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะครับ กิวฟิน ไปเบิ่งวิวทิวทัศน์ข้างบนพุ่นครับ เพิ่นก็มีรถบริการเมิดครับ สะดวกสบายมากครับ มาแม่คำปองนี่ครับผม แต่ตอนนี้สิพาพวกเฮาทุกคนนะครับ มาเลาะถนนคนเดินแม่คำปองครับว่าเพิ่นสิมีเสน่ห์ขนาดไหนไปเลาะเบิ่งนำกันครับผม
ไม่รู้สิ
พาพวกเราย่างเลาะจนเมื่อยแอ้แล้แล้วครับผม ก็เลยกลับมาที่พักระเบียงวิวแม่คำปองแล้วครับผม พาพวกเรามาเบิ่งภาพมุมสูงของหมู่บ้านนะครับ จากระเบียงวิวเห็นทั้งหมู่บ้านนะครับ มื้อนี้เมื่อยแล้วขออนุญาตราตรีสวัสดิ์พวกเราพ้อกันใหม่มื้ออื่นเช้าครับ มื้อนี้ราตรีสวัสดิ์ครับครับผมสวัสดีครับ ไกลไหมครับ อ๋อครับผม สวัสดีตอนเช้าพวกเราทุกคนครับ พอดีตื่นมาแต่เช้านะครับ มารับอากาศบริสุทธิ์ โอ้ แม่คำปองนี่สุดยอดอีหลีครับผม เจ้าของร้านมันก็ตื่นแต่เช้าขึ้นมาทักทายกัน เพิ่นก็เลยแนะนำเราว่าน้ำตกแม่คำปองอยู่ห่างจากระเบียงวิวไปอีกน้อยหนึ่งประมาณ สองสามร้อย เมตร ย่างไปทางลาบๆบ่ได้ขึ้นดอยหยังว่าซั่นว่า เลยสิพาพวกเราไปเบิ่งน้ำตกแม่คำปองนำกันครับ ว่ามันสิงามส่ำใดนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งน้ำตกแม่คำปองนำกันครับผมเชิญครับ เชิญครับ ไม่เป็นไรครับ เชิญครับ ตามสบายเลยครับ สายน้ำแม่คำปองเนี่ยเป็นสายน้ำสายหลักครับที่ไหลลงไปจากน้ำตกตรงนี้แหละครับ แล้วก็ไหลผ่านหมู่บ้านไปตลอดหมู่บ้านแม่คำปองเลยครับ แล้วก็สิมีเฮือนซานบ้านซองเรียงรายกันอยู่สองข้างลำธารสายนี้แหละครับ ตลอดสายเลยครับผม เป็นลำธารสายหลักครับ ที่จริงแล้วแม่คำปองนี่มีน้ำตกเป็นระยะระยะเลยนะครับ เพราะว่าเป็นหมู่บ้านที่อยู่บนภูเขาไต่ระดับลงไปนะครับก็สิมีน้ำตกเป็นระยะระยะบ่แม่นแต่มีน้ำตกที่พาเบิ่งเมื่อกี้นี่ครับ ข้างในนี่ก็มีน้ำตกอีกคือกันครับก็เป็นน้ำตกแม่คำปองนี่แหละครับ แต่ว่าลดหลั่นกันเป็นระยะระยะลงไปจนฮอดหมู่บ้านครับ แม้แต่ในหมู่บ้านก็มีนี่ครับย่างเข้าไปในนี่ก็มีน้ำตกอีกครับ นี่ครับเบิ่งจากข้างทางเข้าไปก็สิเห็นน้ำตกครับ ในหมู่บ้านก็มีนะครับ ก็เลยมีคาเฟ่หรือโฮมสเตย์หลายๆหม่องนะครับ ที่เพิ่นมีน้ำตกประดับอยู่ในคาเฟ่ของเพิ่นซึ่งหลายๆคนได้รีวิวให้เบิ่งแล้วนะครับเฮาก็เลยบ่ขอรีวิวอีกนะครับ พาเลาะย่างเบิ่งน้ำตกเมื่อยแล้วนะครับก็กลับมากินอาหารเช้าที่ทางระเบียงวิวเพิ่นจัดเตรียมไว้ให้ครับท่ามกลางบรรยากาศที่สวยงาม เป็นอาหารเช้าอีกมื้อหนึ่งที่แซ่บแซ่บหลายครับผม เดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศของระเบียงวิวไปนำพร้อมกันครับผม ตอนนี้ยังเช้าอยู่ครับ ระเบียงวิวยังบ่ทันเปิด เพิ่นสิเปิดแปดโมงตรงนะครับ แต่ว่าเฮาพักอยู่นี่เพิ่นก็เลยให้สิทธิพิเศษของพวกเฮาขึ้นมาถ่ายรูปแต่เช้านะครับ ก็เลยสิพาทุกคนฟ้าวย่างเบิ่งเร็วๆครับ เพราะว่าจักหน่อยเดี๋ยวเพิ่นเปิดมาคนสิเต็มไปหมดเลยครับนำหมู่นี้ครับ เบิ่งบรรยากาศระเบียงวิวยามเช้าไปนำกันครับผม ขอขอบคุณทางระเบียงวิวเด้อครับเด้อ พอดีทางทีมงานของเฮาได้ลืมเสื้อกันหนาวไว้โตหนึ่งนะครับ เพิ่นส่งคืนให้เฮาโดยบ่คิดค่าใช้จ่ายหยังเลย ขอจ่ายเพิ่นก็บ่ให้จ่ายครับ ขอใช้คลิปนี้ขอบคุณทางระเบียงวิวแม่คำปองเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ มื้อนี้สายแล้วครับ ถึงเวลาที่ต้องล่ำลาแม่คำปองเพื่อเดินทางต่อละครับ ขอบคุณหมู่เฮาทุกคนที่ติดตามรับชมมาเด้อครับเด้อ ถ้าถูกอกถูกใจจั่งใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้กับคนแรมทางเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆอีกเทื่อนึงครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ